แหมวันนี้นะคะ
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอ
หัวเราะดีนะ อันนี้นะคะน้องแหม่มน่ารักมากเลยนะคะ มองอะไรเนี่ยน่ารักลูกสาวไอ้ลูกสาวน่ารักน่ารักนะคะ ลูกชายหล่อๆนะคะเล่นเก่งๆเล่นเกมน้อยๆนะคะ ยังไม่ขาวเลยขาวตา หวานชุ วันนี้ก็ขาวจะไม่อยู่เลย อันนี้เพชรนะคะขายดีขายดีนะคะน้อง แล้วถ่ายรูปสามี สามี นี่สุขภาพแข็งแรงนะคะสามี ของแท้ของแท้ของแท้นะคะของแท้โอ้ย
แรงแรงน้อง
บอกแล้วว่าอย่าร้องอย่าร้องไม่เชื่อ
ใครๆก็รักแม่ค่ะใครๆก็รักแม่ค่ะ
แรงแรง
อย่าเอาทรงผมเอาให้เรียบเอาให้เรียบเอาให้เรียบ ไปบวชได้ พี่ชายก็รักน้องอีกแล้วนะ
จับเพชรโดนอีกแล้ว
เรียบร้อยหล่อแล้วนะเรียบร้อย นี่สูบลมนะคะถ้าสูบลม เอาแต่งหล่อให้น้องอีกแล้ว โอ้ แน่นอน หล่อยังหล่อแล้วนี่โอเคอ่ะคิวต่อไปทนายวิก นี่เป็นช่างนะคะ
ให้มีงานเยอะๆ มีความเยอะ
ทนายวิกโอ้สาธุเลยสาธุเลยมีลูกความเยอะๆ เอาเงยหน้าอะไรไม่มีเลยโอ้โหอย่าก้มสิอย่าก้มดิ เอาถ่ายรูปคู่กัน องหล่อยังองหล่อยังองหล่อยัง องยังไม่หล่อเลย เร็วๆช่วยกันทำให้องหล่อหน่อย เอานี่เสริมอันนี้เสริม
ไอ้หมดเร็วจัง
อย่าให้เห็น ยังมีเนื้ออยู่เลยน่ะ
ยังไม่ผ่านพี่
โอ้
รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้